หันมาหน่อย
ได้ปะ
สวัสดีครับจุงกะแมวบางปูนกรุ๊ปเนี่ยครับวันนี้ก็พาทีมงานนะครับพี่บ่าวครับทักทาย
ครับผม
FC ด้วยครับ
สวัสดีครับ
ก็มาทำอะไรครับวันนี้มา
มาเยี่ยมเยียน
พี่ชาย
พี่ชาย
นะครับ
บ้านช้างจร
ช้างจรนะครับรีสอร์ทที่กำลังจะ เปิดตัวหรือยังไม่แน่ใจยังไม่ได้ถามแกนะครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะครับแต่วันนี้
โคตรดี
วันนี้เราถือโอกาสได้มา ทำคลิปเรียวทำไลฟ์สดนะครับให้พี่น้องได้ฟังเพลงกันด้วย
อุ้ยไปทำอะไรมา
ผมไปวานแหเมื่อกี้นี่ตรงนี้
ไปหวานมาบอกพี่
ครับครับ
โอ้ลุงนี่ผมไปด้วยดีกว่า
จริงเหรอ
จะลงหวานตรงไหน
เมื่อกี้ผมไปวานแหตรงนี้
เอาไปเทคืนได้ไหม
ข้าวตะดำ
ตักมามึงได้หวาน
ปลาไฟสวย
หวานแห
มึงไปตักมา
ปลาครับนี่ครับ
โอ้อย่างใหญ่
ไปโกหกนักกีตาร์ตวันแดงได้ไง
ครับก็วันนี้ พี่บอยนะครับช้างจร รีสอร์ทนะครับต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีครับโอ้นี่ปลาเยอะมากครับพี่น้องครับ นี่ปลาจากกระชังเลี้ยงของแกนะครับแกเอามาต้อนรับนะครับโอ้ทีมงานกำลัง กินกันอยู่ตอนนี้เดี๋ยวจะมาดูมีเมนูอะไรกันบ้างนะครับ นี่ครับ ตอนนี้อาจารย์มากำลังถอดเกล็ด เดี๋ยวจะมีเมนู เผาด้วยเดี๋ยวผมจะโชว์เมนูสักหนึ่งเมนูวันนี้จะ นี่เห็นผักสวนครัวครับนี่แกปลูกไว้อู้สวยมากเลยครับพี่น้องครับ นู่น นี่ผักหมดเลยดูพริกดูพริกนะนี่ โอ้เนาะ สะออนดีเนาะเนาะ นี่ครับผักสวนครัวข้างรีสอร์ทของแกนะครับ นู่นกำลังปลูก ขึ้นชงขึ้นช่ายเต็มเลยครับเดี๋ยวจะมาหมกปลากัน พี่น้องครับผักสวนครัว ที่ พี่บอยแกปลูกไว้โอ้สวยมากเลยครับ ดูใหญ่เบ้อเลยขึ้นช่าย เดี๋ยวผมจะทำ ปลานิลหมกหม้อให้ทีมงานกินครับวันนี้ เดี๋ยวนี้มีเมนูมาฝากด้วย โอ้ผักสวยมากเลย เก็บขโมยกลับบ้านมาเนาะเนี่ย ไปเก็บอันนั้นต่อ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว15,000
ครอบครัวเราครับตัวนี้
ได้แล้วนะ
อันนี้เชฟมาร์กนะครับเชฟกระทะรั่ว
นี่ผักชีลาวพี่น้อง นี่ไม่ต้องไปซื้อไปอะไรนี่ปลูกไว้กินเลย โอ้เนาะ เอาวันดีดิ มานี่ โอ้ย
กระนุย
แก้วแม่ฟ้องมือเตอ โอ้ดูพริก ลูกโดดลูกโดดเก็บ นี่ครับวันนี้เราไปแอบเก็บผักสวนครัวมาแล้วก็ มีทั้งข่าตะไคร้ นะพริกนี่ก็พริกสดๆจากต้นส่วนอันนี้พริกชี้ฟ้านี่ก็ซื้อครับพริกกะเหรี่ยงเราไว้เป็นลูกโดด นี่ตำลงไปเลยพี่น้อง หอมแดงข่า ตะไคร้ซอย หอมแดงกระเทียม นี่เครื่องหมกปลาของเรานะครับ โหลกลงไป บรรยากาศดีๆครับวันนี้ นี่ครับเครื่องหมกปลานิลหมกหม้อของเราบองโอน นี่เราค่อยใส่ แล้วเราก็จะ ยังไม่ใส่ผักลงไปนะเรารอปลานิลสุก ผงชูรสผงนัว ใส่หลายเสียบหลายพี่น้อง นี่น้ำปลาร้า เครื่องมีแค่นี้เลยครับ เดี๋ยวมาคลุกเคล้า เราจะยังไม่ใส่ผักนะครับ เราจะหมกไปก่อน ตอนนี้อาจารย์มากกำลังก่อไฟอยู่ครับ อาจารย์เป็นไงครับก่อติดไหมครับ
น่าจะไม่ติดครับผม ดูทรงไปแล้วน่าจะไม่ติดนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวรอลุ้นกันครับ นี่ปลานิลหมกหม้อของผม นี่ครับ เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวเราจะใส่อันนี้ไปข้างบน อันนี้เราไม่มีฝาแล้วก็อันนี้ ปิดเอา นี่จ้ะ นี่ปิดอย่างนี้เลย โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ สุกหรือยังเนาะปลาหมกหม้อของผม ว้าวกำลังสุกครับ ดูสีสันน่ากินมาก เราก็จะใส่ผักลงไป ผักเราใส่ที่หลังครับเพราะว่า เราจะได้ผักที่ แล้วก็อีกสักนิดหนึ่งครับ แล้วเอาออกได้แล้วช่วงรอให้ผักสุกก่อนแล้วก็เอาออกมาทานได้เลยครับ สุกแล้วครับพี่น้องครับ ผักของเราก็สุกแล้ว ว้ายเดี๋ยวมันเละครับ เดี๋ยวชิมก่อน ชิมนิด อร่อย อร่อยเฉยเลย เนื้อปลาสดๆ ผักก็สด ปลาก็สด อร่อยครับ ไปกินข้าวกัน เดี๋ยวเรามีลูกโดดด้วย นี่ ลืมใส่ลูกโดดตบท้ายพวก ตอนนี้ก็ ตักข้าวแอบมาชิมครับเพราะว่าทีมงานกำลังถ่าย คลิปเรียวกันอยู่ครับนี่มีปีลูกโดดด้วย ขอข้าวสวยร้อนๆครับ ฉ่ำๆ อร่อยมาก อร่อยจริงครับเมนูนี้ ยังไงนะบางคน ปลานิลหมกหม้อครับตอนนี้เดี๋ยวจะเสิร์ฟไปให้ทีมงานชิมก่อน
สดๆเลยนะหางปลากระดิกเลยเนาะหางปลากระดิก
ชิม
เธออายุ12ตอนออกจากบ้าน จากกลางวันจนค่ำก็ไม่พบตัวเธอหายไป ไปซุกซนข้างใน เด็กสาวไทย